น่ารักมากเลยอ่ะคุณลุงแกไม่ยอมจอดที่จอดรถคนพิการอ่ะ แล้วยังอุตส่าห์ไปจอดไกลๆอ่ะ กลุ่มคนที่ไม่ใช่คนพิการต้องดูเป็นตัวอย่างอ่ะ โอ้นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยขึ้นขึ้นกระบะก็ขึ้นยากนะเนี่ยสุดยอด เดี๋ยวขอไปคุยกับคุณลุงหน่อยดีกว่าทักทายนิดนึงนะครับบอกว่าจะบอกคุณลุงว่าจริงๆแล้วคุณลุงอ่ะจอดที่จอดรถคนพิการได้สบายเลยแต่เห็นคุณลุงไม่จอด
เมื่อกี้ผมเห็น
ครับ
ผมไม่เห็นไม่มีคนก็เลย
อ่า
ว่างพอดี
โอเค ก็เลยจอดคุณลุงน่ารักมากเลยคือคือคนมันจะมีคนที่ชอบมักง่ายจอดเอะอะก็ใช้โดยที่ไม่จำเป็นแต่คุณลุงจำเป็นแต่คุณลุงก็ไม่จอดน่ารักจริงๆขอบคุณมากนะครับคุณคุณลุงชื่ออะไรครับ
ที่นี้กู
ชื่อกูลคุณลุงมาวูดแลนด์บ่อยไหม
บ่อย
อ๋อมาซื้อของบ่อยขอบคุณมากครับดีใจจังเลยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ